สั่งอะไรไปแล้วบ้างเพื่อนตำเส้นเล็ก คอหมูย่างน้ำตกไหลบัวปูปลาร้าเป็นเกาเหลา เกาเหลาไหลบัว กุ้งสดไข่แดงเค็มใส่ปลาร้า สั่งของกินกันจ้ะ เอา ต้มแซ่บ แซ่บ กระดูกหมูแม่กินกระดูกหมู วันนี้มีซุปหน่อไม้ไหมคะ ว้ายขายดี ซุปเปอร์ตีนไก่ ซุปเปอร์ขาไก่เราต้องพูดดูดีนิดซุปเปอร์ขาไก่ ข้าวเหนียว หนึ่งเอาหน่อยเอาไหม อ่ะได้ไม่เอาอะไร ขนมจีนหนึ่ง โอเคเดี๋ยวไปดูของที่เราสั่งกันนะจ๊ะว่ามีอะไรบ้าง
สามรสนะคะ ได้ค่ะ อันนี้เมนูเกาเหลากุ้งสด
เกาเหลากุ้งสดใช่ไหมคะพี่
ใช่
ขายดีไหม
ได้ค่ะส่วนมากลูกค้าซื้อกลับบ้าน
อืม ถุงเท่าไหร่คะ
เกาเหลากุ้งสดที่นี่60 บาทจ้ะ
อืม อืมน่ากินมาก
อันนี้ลูกค้าจะสั่งเผ็ดน้อย
อืม
ที่ร้านจะเน้นมะนาวสด
มะนาวแพงนะคะพี่
แพงก็ต้องใช้
นี่เพื่อความอร่อยของลูกค้า
ใช่
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนเอ่ย
ปั๊มปตทท่าเสด็จค่ะ
ปตท.ท่าเสด็จ
สุพรรณบุรีนะคะถ้ามาถึงก็หน้าปั๊มปตทได้เลยจ้า
อืม ถ้าลูกค้าบอกมาจาก GO TO FIN นี่มีแถมมีลดไหม
ลดค่ะลด10%ไปเลยจ้า
อุ้ยตายแล้วน่ารักที่สุด มานะจ๊ะเพื่อน
กุ้งที่นี่จะใช้ตัวใหญ่
ๆดูสิดูกุ้งดูกุ้ง โหใหญ่มาก อืมไหลบัวมีไหลบัวด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็เราใส่ไหลบัว
อืม
ต้มแซ่บอร่อยอ่ะ
นะ
ต้มแซ่บอร่อยมาก
แซ่บอร่อยใช่ไหม ไหนมาชิม
อร่อยนะ
อร่อยมากอร่อยมาก
นัว
นัวนี่เอาเพื่อนดู นะ น้ำตกหมู ชิมสิ
เดี๋ยวก่อนนะ จ้า กล้องติดถึงหลังใช่ปะ
อืม
เออ
แซ่บมาก
แซ่บ มาทีไรก็ต้องมากินอ่ะ
บอกว่า ของอร่อยสุพรรณก็แค่ปากซอย 2 ชั่วโมงจิ๊บ
ไม่
น้ำตกนี่
วางไอ้นี่ไม่
น้ำตกนี่จานเท่าไหร่คะเนี่ย
50 บาท
50 บาทนะเพื่อนๆ จริงป่ะ
มีอยู่จริง
50 บาท ถ้า <laughs> รถหมอวิ่งผ่านถ้ากรุงเทพก็ต้องมีเป็นร้อยค่ะ มาแล้ว
อันนี้ตำอะไรอ่ะ
ไหลบัวกุ้งสดไข่แดงเค็ม ไหลบัวกุ้งสดไหลบัวกุ้งสดนะคะพี่
ไหลบัวกุ้งสดไข่แดงเค็ม70จ้า
70 บาท บอกเลยเนี่ย
ซุปเปอร์
กุ้งเน้นๆไหลบัวเน้นๆ ไหลบัวกุ้งสดที่กรุงเทพหากินยากมากเลยนะ แล้วก็แพงด้วยนะ อ้ำ
เป็นไงคะ
เป็น GO TO FIN พามาเป็นกับส้มตำ
ชอบคอหมูมาก
อร่อย เป็นไงคะ สังเกตว่าคลิปนี้เพื่อนเราไม่พูดเลยค่ะ
กินอย่างเดียวหิว
<laughs> กินอย่างเดียว หิวหรือแซ่บ หิว
หิวแล้วก็อร่อยด้วย
เลิศมาก โอ้
นั่นแหละซุปเปอร์
ต้มซุปเปอร์เพื่อนๆ leg chicken
อันนี้เราจะมีอินเตอร์แฝงๆไว้
ใช่ บอกเลยว่า ตีนเป็นตีน เคยกินไหมส้มตำเผ็ดๆร้อนๆ ต้มแซ่บร้อนๆแล้วอากาศร้อนๆมันเป็นอะไรที่ทรมานแต่มีความสุข บอกเลยว่า ตีน <laughs> leg chicken ค่ะเพื่อนๆ โอ้ เปื่อยมากแม่ เปื่อยมากเปื่อย ให้เพื่อนๆดูอันนี้ ตำเส้นเล็ก ที่เขาเรียกอะไรนะ เป็นกระแสใน TikTok ตอนเนี้ย อัวดีดเข้าตา <laughs> เลิศ อร่อย เลิศ วาง แล้วนะเพื่อนขา ขอทิชชู่ค่ะ มันจะไม่งามนะคะ ว้าว ที่ยกมาก็คือ ยำ ปลาหมึก น่าทานมากค่ะ ไหลบัวปลาหมึก ดู เต็มปากเต็มคำ นะ เราก็ หาวิธีจัดการกับมันให้เข้าปากเราได้ง่ายๆหน่อย โอ้ย เป็นกันไป แซ่บ มาก เนี่ย บอกเลย ที่กรุงเทพก็อร่อย แต่ที่เนี่ยอร่อยกว่า ใช่ไหม เป็นไงบ้างเพื่อน
อร่อยอร่อย
อร่อย คุ้มไหม2 ชั่วโมงกับการขับรถมา
คุ้มมาก
คุ้มมาก <laughs> เพื่อนเราบอกคุ้มมาก ฉะนั้นก็ เพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องขับรถมากินโดยเฉพาะ แต่ถ้ามาเที่ยวก็แวะนะ ร้านพี่อิสลา บอกแม่ค้าเลยว่า มาจากเพจ GO TO FIN ลดให้ 10% เรา หักคอแม่ค้า 10% ตามนั้นแหละ <laughs> แต่เขาไม่ให้ก็เคลียร์กันเอาเองนะคะ แซ่บต่อ โอ้ย ร้อนอ่ะ <laughs> อร่อยว่ะ ร้าน แม่ค้าพี่สาวเรา แต่เราไม่ได้อวยนะ อร่อยก็คือบอกอร่อย สังเกตว่าถ้าไม่อร่อย เราก็จะบอกว่า เราไม่บอกแต่เราจะทำตาปิ๊บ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 แต่อันนี้อร่อยแซ่บ แซ่บไหมคะเพื่อน
ดูสีปาก
โปรดดูสีปากสีหน้า เลิศ
แม่ถึงเอา
อ่ะเดี๋ยวขอไปจัดการก่อนนะจะให้ดู เพื่อนเราบอกว่า กรุณาหันกล้องมาทางเราเลย เพราะเพื่อนเราเขิน <laughs> ใช่ไหม แกล้งมัน มันอายกล้อง มันเขินกล้องก็แกล้งมันถ่ายมันบ่อยๆ ใช่ไหม <laughs> โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวไว้คราวหน้าพาไปกินหรือพาไปเที่ยวที่ไหนก็ เดี๋ยวลงคลิปมาให้ดู อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย